ฮ้อนปะ
อัน
วางไปเลยลูกไม่เป็นไรค่ะ วางซ้อนๆกันไปเลยลูก
อันเนี้ยเอามาจุ่มกันก่อน
อืม อะไรคือจุ่ม อะไรคือจุ่ม
เอามาวางไว้บนกองเดียวกัน ฮ้อน
เก่งมาก อ่ะฮ้อนระบายบ่เศร้า
บ้าอันนั้นมันเย็น ยายยายออกจากกันก่อน ไป
บอกแล้วกลับไป
ไป
ก้อนเล็กตะมุตะมิ ไหนก้อนเท่าไหร่ขอดูหน่อย
เท่านี้
ฮ้อน ลงยังไงก็ได้ลูก เทลงมาเลยก็ได้
บอก
<laughs> ไม่ร้อนแล้วใช่ไหมตอนนี้
ร้อน
โปรฟี่แล้ว เก่งมาก ไหนขอดูหน่อย
หยิบเอาเลย บ่ฮ้อน
ทำอะไร
เจาะหูเอาไว้ใส่ใส่
เจ้าหูใส่ใส่ โยนลงไปเลยลูกไม่เป็นไรไม่ต้องเรียงลูก
แม่อยากให้มันเจ็บ
มันไม่เจ็บหรอก
กลัวน้องเจ็บ
อืม กลัวน้องเจ็บอะไรไม่รู้ นี่เดี๋ยวไป หาหูพ่อบ่เอา
บอก
เจ้าของเป็นคนเจาะเด้ เออ ดูด้วยนะอย่าให้มันแปดหลายเด้อ ถ้ารู้สึกว่ามันเต็มแล้วก็ดึงออกเลยลูก
ชิบ
อืม ตั้งใจมาก หนูว่ามันจะอร่อยไหม
แซ่บ
กินแล้วบอกคือว่าแซ่บ
ต้องแซ่บ
ยังไม่ได้กินเลย
สดสดใหม่ๆเอาให้มีหูอยู่เลย
สดๆมาเอ้า ตรงนั้นแหละ ตรงกลางเห็นไหมน่ะ เจ้าของเป็นคนเจาะเอง ตั้งใจมาก อ้าว
บ้า
คืออะไร เป็นยังไง
แซ่บ
<laughs> อย่างของลูก ไม่ยังอีกยำเงียบเงียบเงียบอยู่หัน ฮะ
ซิมขนม
ซิมครีมมันยังไม่เย็นเลยลูก
อืมยัง
อร่อยอยู่แล้วครีมยังไม่เย็น
แซ่บอยู่แต่ต้องเย็น
อืม ช่วยสีแล้วหมดเครื่องนึงพอดี เก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็น
จะได้กินเย็นๆ อุ้ย
อีหยังล่ะลูก หนูก็จับไว้สิลูก เออ มือจับไว้ลูก อืม
ขอโทษเด็กน้อยข้างล่างนะ
อย่าไปทับมัน ก้อนเล็กก้อนน้อย ก้อนตุปุติปิ ก้อนตุปุติปิด อย่าเทิร์นขึ้นสูงเลยเด้อ ตรงว่างก็เอาใส่ มันจะปิดฝาไม่ได้ ทาดา